มาถึงตกเย็นยามค่ำคืน เราก็มีกิจกรรมหนึ่งที่อยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับ โดยเฉพาะถ้าเด็กๆเด็กๆยังเป็นเด็กเล็กอยู่นะครับ ก็คือการอ่านนิทานให้เด็กๆฟังนั่นเอง ทีนี้ถ้าจะอ่านนิทานให้เขาฟังก็มาดูกันว่าแต่ละ Genius จะชอบนิทานแบบไหนนะครับ มาเริ่มกันที่แก๊งแรกของเรานั่นก็คือทีม Dynamo สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อคุณจะอ่านนิทานให้กับเด็ก Dynamo ฟัง เด็ก Dynamo นั้นต้องการอะไรที่ฉับไวครับ จะเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ นิทานนะครับมากกว่า 1 เรื่องเสมอนะครับ หมายถึงเขาจะอยากฟังเรื่องนู้นมาต่อกับเรื่องนี้ เอ๊ะ เจ้าชายกบเมื่อมีกบแล้วอาจจะต้องมีไปหาบึงน้ำบึงน้ำไปเจอบ่อน้ำไปเจอหมาป่า จะมีนิทานมากกว่า 1 เรื่องนะครับ และต่อมามีอะไรอีกครับ เรื่องที่เขาคิดหรือเขาฟังแล้วเขาคิดอ่ะไม่ใช่ไม่เท่ากับเรื่องที่เราเล่าเลยนะ นี่คือเอกลักษณ์ของ Dynamo ครับ ดังนั้นอย่าไปซีเรียสครับ เล่าไปอ่านไป เน้นว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสร้างความสัมพันธ์ไม่ได้เน้นอ่านเอาเรื่องนะครับ เขาอาจจะฟังโดเรมอนอยู่แต่ไปออกเป็นเรื่องอื่นก็ได้เนอะเขาอาจจะฟังเจ้าชายเจ้าหญิงแต่สุดท้ายออกมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้ ไม่ว่าเลยนะครับ ด้วยความเป็น Dynamo เป็นเด็กช่างคิด เขาจะมีเรื่องราวที่ออกจากสมองเขามาอีกเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งบางทีเขาจะขอเล่าเองบ้าง ถ้าถึงจุดนี้ครับ ก็อยากชวนครับให้คุณพ่อคุณแม่อนุญาตเลย ให้เขาได้เล่าเองบ้าง ให้เขาได้บอกสิ่งที่เขาสนใจอยู่ที่เขาอยู่ในหัว เพราะเมื่อไหร่เขาได้เริ่มพูดการเรียนรู้ของสมองเขาจะดีขึ้นโดยทันทีนะครับ และนี่คือรูปแบบของ Dynamo ในการที่คุณพ่อคุณแม่จะเล่านิทานให้เขาฟัง ถ้าหลังจากนี้จะมี Genius อื่นๆตามมาอย่างแน่นอนนะครับผมอยากรู้อยากเข้าใจเพิ่มขึ้นติดตามกันได้ในไลฟ์หรือดูในคลิปถัดๆไปแล้วไว้พบกันใหม่ครับ